อ้าวผมถ่ายไปอยู่ป่ามัน
อุ้ยวิดีโอแล้วค่ะค่ะ
เอาให้เห็นผักมาทางนี้ดิ
เห็นแล้วค่ะ เห็นแล้ว
มา
เอาเลย
อาที สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวจังหวัดกำแพงเพชรและที่ได้เห็นคลิปนี้นะ ถือว่าท่านโชคดีอย่าเลื่อนผ่านนะวันนี้เราอยู่ที่บ้านคลองปลาสร้อยนะคะอำเภอปางศิลาทอง วันนี้เรามา เป็นวิทยากรกระบวนการพัฒนาการท่องเที่ยวของชุมชนนวัตวิถีโคกหนองนาโมเดลที่คลองปลาสร้อยที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้ ก็โดยมีสำนักงานพัฒนาชุมชนปางศิลาทองนะคะ ท่านผู้ใหญ่บ้านนะคะ ผู้นำหมู่บ้านคุณพ่อคุณแม่ ปราชญ์ชาวบ้านและก็วิทยากรเราก็ครูขมิ้นและครูอ๋อยนะคะ มาร่วมลงพื้นที่จริงเลยนะคะ การเป็นวิทยากรเราจะไม่แค่คุยในห้องเรียน เราพูดแล้วเราลงลึกวันนี้เราได้สัมผัสเส้นทางนะคะ สัมผัสด้วยสำรวจด้วยเราได้เห็นของดีของเด่นของบ้านคลองปลาสร้อยมากกว่าที่ชาวบ้านได้พูด บางครั้งสิ่งเล็กๆ น้อยๆนะคะ อาจจะไม่เห็นอาจจะไม่รู้วันนี้เราลงมาแล้ววันนี้ เราเดินทางไปเส้นทางหลายเส้นทาง ซึ่งมีความเป็นมรดกที่เป็นเรื่องราวและ story วันนี้ที่ประทับใจทุกที่แต่สิ่งหนึ่งที่เป็น Amazing ของคลองปลาสร้อยเลย คือสวนผัก พอเพียงนะคะใช่แล้วปลอดสารเกษตรอินทรีย์ซึ่งเราไม่คิดว่าที่นี่จะสมบูรณ์ขนาดนี้
ปลอดสารเกษตรอินทรี ย์ แหล่งอาหาร
ใช่นะคะ
ครัวโลก ครัวโลก
ใช่ เพราะฉะนั้นมาไม่ได้กินคลองปลาสร้อยอย่างเดียวนะ ท่านจะมาแล้วปลอดภัยแน่นอน ไม่ว่าจะพืชผัก แล้วการต้อนรับของพ่อพ่อแม่แม่ซึ่งจะมีการพัฒนาเร็วๆนี้ ฝากให้มาเยี่ยมเยียนมาเที่ยว มาสัมผัสบรรยากาศที่ท่านขาดหายไปในประเทศไทย มีทั่วแต่ที่นี่แน่นอนกว่าตำบลคลองปลา
ปลาสร้อย
สร้อย
ขอรหัสหน่อยเร็ว
รหัส
ทั้งหมด
เอาเลย
ใส่รหัส ของปลาสร้อยมีดีกว่าที่คุณคิด3 2 1ของปลาสร้อยมีดีกว่าที่คุณคิดเฮ้